จากฝ้ายวันนี้เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกมองกลางครับลูก
ใช่
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าฝันไว้ว่าอยากอยากเรียนจบตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอยากใส่ชุดครุยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้รับปริญญาจริงๆสักทีค่ะ
อืมอย่างตอนเด็กๆย้อนกลับไปมันมีความฝันยังไงบ้าง
ตอนแรกอะถ้าเด็กๆเลยอะไม่ได้มีความฝันอะไรเลยแต่ว่าพอเห็นแบบพี่สาวเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากที่จะเรียนจบบ้างแล้วก็ใส่ชุดครุยเพราะว่าที่ได้ยินมาพี่สาวเป็นเกือบคนแรกๆเลยมั้งที่เรียนจบปริญญาค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจ
อืมพอรู้ว่าต้องจบสมมุติว่าอยากเรียนจบเป็นปริญญามันจะต้องมีวิธีเตรียมตัวยังไงหรือดำเนินการยังไงนะวันนั้นที่พอเราคิด
ก็อยากทำให้ตัวเองแบบปกติที่สุดค่ะ เพราะหนูเชื่อว่าจริงๆอะหนูไม่ได้พิการ หนูแค่แบบใช้อุปกรณ์เสริมมากกว่าคนปกติแค่นั้นเอง หนูสามารถเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป ก็เลยเออตั้งตั้งใจที่จะทำในสิ่งนั้นค่ะ
อืมมันเริ่มต้นยังไงบ้างพอเราตั้งใจว่าเราอยากได้ปริญญามาให้พ่อแม่เรามันต้องมีวิธียังไง
ก็เริ่มต้นที่ตั้งใจเรียนก่อนเลย <laughs> เพราะว่าตอนแรกไม่ตั้งใจเรียนเลย แล้วก็ไม่ค่อยอยากไปโรงเรียน แต่พอแบบเห็นอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เราอยากเป็นคนพิการที่เวลาคนมองมาค่ะ ไม่อยากให้เขาแบบว่าอุ๊ยคนนี้พิการนี่ อยากให้เขามองข้ามความพิการตรงนั้นออกไปค่ะ
อืมอืม
เหตุผลที่เราไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าเราโดนล้อด้วยหรือเปล่า
อ่าฝ้ายเรียนโรงเรียนคนพิการค่ะแต่ว่าหนึ่งเลยอะเรื่องการเดินทางเพราะว่าแต่ก่อนอะค่ะบ้านฝ้ายไม่ไม่มีรถแม่จะพานั่งมอไซค์ไปตั้งแต่แจ้งวัฒนะไปปากเกร็ดซึ่งมันค่อนข้างอันตรายมากๆเลย
อืมอืม
ใช่
แล้วแล้วตอนพอฝ้ายได้มาเรียนฝ้ายแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าเราเองก็ต้องมีการทำคอนเทนต์
อืม
ค่ะ
ออกงานนู่นนี่นั่นนู่นด้วยอย่างเงี้ย
เอาคอนเทนต์กับเวลาเรียนใส่ด้วยกัน <laughs> ไม่คืออย่างงี้คนน่ะอยากรู้ว่าฝ้ายมาเรียนยังไงทำอะไรยังไงเราก็เลยถ่ายคอนเทนต์ชีวิตประจำวันเสียเลยให้เพื่อนถ่ายให้แล้วก็กลับไปตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อ่ะไม่งั้นถามถามว่าการที่เรามาโรงเรียนเนี้ยมหาลัยเนี้ยชีวิตมหาลัยมันเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมหรือว่ามันยากลำบากกว่า
ต้องบอกว่าชีวิตมหาลัยไม่ได้เป็นอย่างที่หนูคิดเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่า
ตอนแรกอะตอนที่เราคิดไว้ว่าอะไรก่อนในหัว
ตอนตอนที่หนูคิดอะคิดว่าเอ้ยชีวิตมหาลัยอะเพื่อนต้องแบบดีนะอ่าจริงๆเพื่อนก็ดีแต่ว่าเหมือนแบบเราคิดไว้อีกอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างมันต้องสวยงามไปหมดแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนคนปกติอะค่ะเหมือนมันโลกความเป็นจริงเนาะทุกคนน่ะเขาต่างช่วยเหลือตัวเองมันไม่มีใครมาคอยแบบช่วยเหลืออะไรเราขนาดนั้นแต่ว่าฝ้ายก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่อยู่ด้วยกันคอยแบบซื้อข้าวซื้อน้ำแต่ว่าช่วงแรกๆอะอาจจะยังปรับตัวไม่ได้
อืมอืม
ใช่ก็ยังแบบอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยแบบอะไรยังไงกับใครอย่างเงี้ย
จริงๆมันเหนื่อยกว่าคนอื่นไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
มันเหนื่อยกว่าคนอื่นไหมในการใช้ชีวิตว่าเรียนก็ต้องเรียนค่ะในชีวิตชีวิตปกติในมหาลัยก็ต้องใช้
มันเหนื่อยกว่าคนอื่นไหม
ก็ถามว่าเหนื่อยกว่าคนอื่นไหมหนูขอไม่ใช้คำว่าเหนื่อยแล้วกันค่ะขอขอบอกว่าใช้ความพยายามมากกว่าคนปกติหลายเท่าแล้วกันค่ะเพราะว่ากว่าหนูจะมาเรียนได้เนี่ยหนึ่งแม่อาบน้ำพ่ออุ้มขึ้นรถ
อ่ะ อ่ะ
พี่สาวขับรถมาส่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันหลาย step มากมันไม่ใช่เหมือนเหมือนคนปกติก็คือคนเดียว step เดียวแล้วก็มาเรียนได้เลยแต่ว่าหนูอะทั้งครอบครัวก็คือช่วยกันผลักดันแล้วก็ช่วยกันส่งค่ะ
อ่ะอย่างพอมาเรียนมหาลัยอะไรที่ใช้ชีวิตยากที่สุดมันอาจจะไม่ได้ที่คุ้นเคยสำหรับเราเหมือนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
การ การเข้าห้องน้ำค่ะยากที่สุดเลยเพราะว่า อ่าเรื่องครอบครัวเนี่ยครอบครัวจะห่วงในเรื่องการเข้าห้องน้ำมากกว่าเพราะว่าหนูไม่สามารถถอดกางเกงเองได้แล้วก็ไม่สามารถเข้าห้องน้ำเองได้ค่ะแต่ว่าก็มีเพื่อนเพื่อนคอยช่วยเหลือคอยพาเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบเหมือนทำทุกอย่างแทนครอบครัวได้เลยค่ะ
อืมแล้วพอได้มาเรียนมหาลัยอะไรที่รู้สึกว่าเราเป็นความทรงจำที่ดีหรือพอณวันนี้มันจบแล้วอะ
<laughs> ไม่อยากจบเลย <laughs> รู้สึกแก่
อ้าวเขาอยากเขาอยากรีบจบกันจัง
<laughs> รู้สึกแก่มากเลยอะไรที่เป็นความประทับใจใช่ไหมคะเพื่อนค่ะเพื่อนแล้วก็อาจารย์ที่แบบว่าเราเราคิดว่าอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าพอมาเจอจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเลยอย่างเพื่อนอย่างเงี้ยที่แรกหนูไม่มีเพื่อนเนาะแต่ว่าพอเราอยู่ไปหลังๆเงี้ยเพื่อนเริ่มมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งเรื่องที่แบบเวลาหนูเป็นประจำเดือนเพื่อนก็จะเปลี่ยนให้อย่างเงี้ยคือทำถึงขั้นนั้นเลยใช่ค่ะ
จริงเหรอ แล้วเพื่อนเขาไม่เราเราเกรงใจเพื่อนไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะ
เราเกรงใจแต่ว่า ใช่เราเกรงใจแต่เพื่อนก็แบบไม่เป็นไรเออเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้
เรารู้สึกยังไงแบบเขาแบบว่าไม่ได้คบเราเพราะเราเป็นแค่คุณครูท่านหนึ่งแต่เขาคบเราด้วยความ
ใจจริง
หนูรู้สึกว่าหนูอะโชคดีโชคดีมากๆที่ได้เจอเพื่อนดีทั้งมปลายแล้วก็มหาลัยเพราะว่าตอนมปลายอะค่ะหนูก็หนูก็เรียนโรงเรียนคนปกติเหมือนกันใช่แล้วก็มานี่ก็ปกติทั้งหมดเลยมีหนูคนเดียวมั้งที่แบบพิการนั่งวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของอาจารย์เขาช่วยเหลือเราอะไรยังไงบ้างไหมฝ้าย
ช่วยค่ะในส่วนของอาจารย์ก็ช่วยเหลือในเรื่องของ support การเรียนอย่างหนูไปฝึกงานไม่ได้
อ่า
อ่าไปฝึกงานค่อนข้างจะยากลำบากอาจารย์ก็เปิดเป็นแบบวิชาเพิ่ม
อืม
ขึ้นมาเป็นอ่าทำวิจัยทำเป็นแบบสารนิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้หนูทำ
อืม
อ่าแล้วเราใช้ใช้เขาเรียกตรงนั้นยังไงในฝ่ายวิชาการในฝ่ายตัวหนังสือเราทำยังไงบ้าง
ใช่ ก็ทำเองทั้งหมดเลย <laughs> กว่าจะจบเหมือนกันคือแก้หลายรอบเหมือนกันแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำเพราะว่าเพื่อนๆได้ออกไปฝึกงานแต่ว่าเราได้ทำสารนิพนธ์อยู่บ้านก็ก็ตั้งใจทำ
เออ
มากๆกว่าจะผ่านมาได้ก็
ถ้าถามถ้าถามว่า
เกือบเกือบลาออก
เราเรียนเก่งแค่ไหนอะถามว่าปกติอะ
<laughs> หนูพูดได้เหรอ <laughs>
เราใช้ความพยายามในการเรียนยังไงบ้าง
เออ
เรียนได้ก็ ก็ปานกลาง
อ่ะ
สามจุดห้าเลยนะ
เออไม่ปานกลางเลย
<laughs> จบจบสามจุดห้า
เกียรตินิยมอันดับสองไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ถึง
คาดคาดคิดไหมว่ามันจะถึงสามจุดห้าตอนเรียนอะ
ไม่ถึง ไม่คาดคิดค่ะ
หรือว่าขอแค่เรียนจบไป
<laughs> คิดเหมือนกันนะแอบคิดเหมือนกัน <laughs> ไม่คาดคิดว่าจะได้สามจุดห้าเพราะว่าตอนเรียนอ่ะเราทำอะไรได้ไม่เท่ากับเพื่อน
เออ อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเรามาร่วมกิจกรรมแล้วก็เวลาเพื่อนจัดสัมมนาหรือจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาด้วยตลอด
ก็คือไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดค่ะ
ก็คือเป็นสาวกิจกรรมมากกว่าสาววิชาการ
ก็จริงไม่เถียง
จริงๆพอมาเรียนคณะนี้มันมันให้อะไรกับเราบ้างเราได้อะไรกลับไปบ้าง
คณะนิเทศอะให้การเรียนรู้ของหนูเหมือนแบบการตัดต่อการทำคลิปการคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูได้ตรงนั้นหมดเลยเพราะว่าปกติหนูตัดคลิปไม่เป็นหนูก็เอาตรงเนี้ยไปต่อยอดในในสายอาชีพของหนู
อืมแสดงว่าตอนนี้ skill การที่เป็นเบื้องหลังเราสามารถ
พอได้
พอใช้คำว่าพอได้
ปูปูปลาปลา
แล้วพอได้สามจุดห้าเราตกใจไหม
อุ้ยตอนทีแรกอะจะมาให้ฟังอย่าไปบอกใครนะ
เราเล่ามาเลย
อ่ะโอเค
ถ้าเราจะไม่บอกใครเราเล่ามาเลยให้ฟัง
<laughs> ลองเล่ามาหน่อยอ่ะอย่าบอกใครนะ คือตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่าได้ สามจุดห้าศูนย์ ตอนแรกอะเมื่อเดือนที่แล้วหนูไปเปิดดูหนูจบมาปีนึงแล้วค่ะแต่หนูเพิ่งดูเกรดตัวเองเดือนที่แล้วไปเปิดดูอุ๊ยทำไมใครได้ สามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยแบบใครเนาะพอไปดูชื่อบุญธิดาชินวงศ์เอ้าได้ สามจุดห้า นี่ยังไม่บอกพ่อกับแม่เลยนะ
เออ
เพิ่งรู้เนี่ยรู้ในพร้อมกัน
นึกว่าเปิดเข้าไปปุ๊บอ้าวฉันยังไม่สำเร็จการศึกษา
<laughs> สำเร็จแล้วกลัวเหมือนกันกลัวนั้นเหมือนกัน
อ่ะแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราได้เท่าไหร่ตอนยังไม่เปิดดูอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าได้ประมาณแบบสองไม่เกินนี้ค่ะใช่พอจบหนูอะเรียนเน้นพอผ่าน
เอาพอจบอย่างนี้เหรอ อ่ะ
ไม่ไม่ได้เน้นเกรดไม่ได้เน้นอะไรไม่อยากกดดันตัวเองค่ะ
อันนี้อ่ะแล้วเรายังพอเราได้สามจุดห้าเราคิดมาว่าว่าทำไมเราได้สามจุดห้า
เราก็เรียนเก่งพอตัวค่ะความคิดมันเปลี่ยน
เออ อ๋อแต่ถ้าไม่ได้ถึงสามจุดห้าได้สองก็รู้สึกว่าก็จบแล้ว
ก็พอผ่านก็ใช่แต่พอได้สามจุดห้าปุ๊บอ๋อเราก็เก่งนี่หว่าก็เก่งพอตัว
เอาเหรออ่ะระหว่างทางพอมาเรียนอย่างเงี้ยพ่อแม่ช่วย
ค่ะ
support ในเรื่องอะไรบ้างนอกจากดูแลปกติแล้วอะในเรื่องการเรียนอะ
ในเรื่องการเรียนจริงๆต้องบอกว่าพ่อกับแม่หนูเป็นคนแบบสมัยก่อนเนาะแม่ก็แบบกับพ่อก็ก็จะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยแบบรู้เท่าไหร่ในเรื่องนี้อะค่ะส่วนมากเขาก็จะ support แต่ว่าเวลามีถ่ายงานหรืออะไรอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็จะช่วยตลอดเลยจัดนู่นจัดนี่พ่อก็จะประกอบไฟแม่ก็จะแบบประกอบฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
แสดงว่ามาส่งแบบว่ามาร่วมกิจกรรมนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออแล้ววันนี้เป็นไงบ้างได้รับปริญญาที่รู้สึกว่าอยากเอามาทำให้เขาทั้งที่รู้สึกว่าหลายคนรู้สึกว่าอาจจะอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ว่าอยู่ดีก็เอามาให้เขาเราฝ้ายเป็นไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ก็ภูมิใจกับตัวเองที่ทำในสิ่งนี้เพราะว่าคนข้างนอกค่ะมองเข้ามาก็เห็นจุดด้อยในร่างกายหนูเนาะแต่ว่าหนูอะอยากเปลี่ยนจุดด้อยของหนูให้เป็นจุดเด่นให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราร่างกายไม่ครบอะแต่เราสามารถทำสิ่งเนี้ยได้นะคือหนูรู้สึกว่าอะไรต่างๆก็ตามอะค่ะถ้าใจเราไม่พิการอะค่ะทุกอย่างมันก็ทำได้หมดเลย หลังจากนี้นะคะก็อยากจะโฟกัสงานค่ะอยากมีงานเยอะๆเพราะว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งของหนูเลยคืออยากซื้อบ้าน อยากซื้อบ้านให้ครอบครัวอยู่เป็นบ้านหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากมีงานเยอะๆแล้วก็อยากเป็นพิธีกร
อืม
ใช่พิธีกรรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูชอบพูดอะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบก็เลยอยากทำในด้านนี้
อย่างพอเราได้ใบปริญญามาคิดว่ามันจะต่อยอดในชีวิตของฝ้ายเองยังไงบ้าง
หนูว่าใบปริญญาค่ะเป็นใบเบิกทางที่ดีใครใครที่บอกว่าการศึกษาไม่สำคัญน่ะสำคัญนะเพราะว่าหลายๆอย่างค่ะก็ต้องใช้ใบปริญญาการการันตีเงินเดือนหรือว่าความสามารถบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้ใบปริญญาเหมือนกันซึ่งหนูรู้สึกว่าการที่หนูทำสิ่งนี้ได้ค่ะมันก็เป็นใบเบิกทางที่ดีสำหรับหนูอีกอย่างหนึ่ง
เพราะอย่างไรคนมองว่าเราก็มีงานอยู่แล้วพวกงานรีวิวงานแต่งหน้าทำไมเราถึงจะต้องมาเอาวิชาการอีก
เออทำไมเราต้องเรียน
เอาอีกค่ะ <laughs> เพราะว่างานที่ทำอยู่มันมันไม่ยั่งยืนสำหรับหนูอะงาน Influ ค่ะทุกวันเนี่ย Influ มันเกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะทั้งคนใหม่คนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าจะอยู่ในวงการ Influ ได้อีกนานแค่ไหนเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่างานก็ซาลงเยอะมากๆเดือนหนึ่งไม่มีงานก็มี
อื
ใช่ค่ะ ไม่มีงานเลยก็มี ซึ่งหนูรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างที่ให้ให้มันแบบต่อยอดไปมากกว่านี้
มันมีแผนสองไหมครับผมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะถ้ามันเกิดวิกฤตนะผมสำหรับเราอะ
ตอนนี้หนูก็ขายของค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยค่ะ ก็มีขายลิปกับ cleansing balm ใน TikTok ค่ะ ก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่าพอถัวๆกับงาน influ ไปด้วยค่ะ
อืมอย่างใน part มหาลัยเขา support กับสิ่งที่เรามาร่ำเรียนจะเริ่มปริญญาตรียังไงบ้าง
ทางมหาลัยธุรกิจบัณฑิตก็ support ในเรื่องของทุนการศึกษา ของหนูจะได้เป็นทุนคณะนิเทศศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นทุนแบบศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยแบบต่อโอกาสให้เรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างนี้หลังจากนี้ไปเราจะมีมาร่วมทำกิจกรรมกับคณะนิเทศศาสตร์ไหมเหมือนเป็น รุ่นพี่แนะแนวหรือน้องหรืออะไรอย่างนี้มั้ย
มาได้ก็ขอให้คณะนิเทศศาสตร์ธุรกิจบัณฑิตเรียกหน่อยนะคะ <laughs> เรียกหน่อย
ขายงานอีกแล้วเหรอขายงานอีกแล้วเหรอ อ่าอ่าอ่า
<laughs> มาได้เลยมาช่วยได้เพราะว่ามหาลัยก็ช่วยเรามาสี่ปีเต็มๆเลย ทั้งแบบว่าอ่าเรื่องเพื่อนด้วยเรื่องทางลงทางลาดเวลาหนู request ไปอย่างเงี้ยหนูมีนะคว่ำหน้าโรงอาหารอย่างเงี้ย
เราเป็นลูกเราเป็นลูกเราเป็นลูกท่านผอเหรอคะ request ทาง
<laughs> หนูคว่ำไงตอนมาแรกๆเลยอ่ะ
อ๋อคือ
มาเป็นฟุตบาทตอนแรกอ่ะใช่แล้วเขาก็ทำทางลาดให้เลย
คือสะดวกสบายถ้าใครที่จะแบบว่าถ้ายังไม่พร้อม ในร่างกายแต่ก็ยังมีทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้
ใช่ค่ะ ใช่ที่นี่ต้อนรับมีลงมีลิฟต์แต่อาจจะมีบางตึกที่แบบไม่ได้มีลิฟต์เพื่อนต้องยกแต่ว่าพออีกเทอมนึงเนี่ยอาจารย์ก็จะเปลี่ยนให้
เพื่อเราเลยเหรอ
ใช่ เปลี่ยนตึกเลย
อ๋อ
ลูกผอแล้ว
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนตึกเรียน ลูกผอเวอร์
เออเอออ่ะสุดท้ายอยากให้ฝ้ายฝากถึงคนกับการศึกษา
ให้กำลังใจอ่ะให้กำลังใจ
ค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าอาจจะมดนี่มีอุปสรรคอย่างนี้แต่เขาไม่อยากมาเรียนไม่อยากออกสังคมเราอยากให้กำลังใจเขายังไงว่าออกมาเถอะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อย่างที่ฝ้ายบอกเลยนะคะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะร่างกายยังไงเราก็ควรที่จะได้เข้าถึงการศึกษาเนาะอย่างแต่ว่าอย่างพูดอย่างที่พูดอะเอาความเป็นจริงไหมคนพิการกับการศึกษาค่อนข้างที่จะเข้าถึงยาก
อืม มีเส้นบาง
มากๆเลยค่ะใช่หนูก็เลยอยากให้อ่าผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามแต่ค่ะอยากให้การศึกษาเข้าถึงคนพิการได้มากกว่านี้แล้วก็อยากให้คนพิการนะคะออกมาเรียนแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตให้เหมือนคนปกติจะบอกว่าโลกภายนอกอะไม่ได้โหดร้ายเลย ทุกคนใจดีกับเรามากๆเพียงแค่เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่านั้น
ๆเพราะเราต้องออกมาทำเหมือนเป็นคนแปลกคนคนหนึ่งที่เหมือนทุกๆคน
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกคนเกิดมาก็ต้องใช้ชีวิตก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้ค่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วฝากร้านค่ะฝากร้านขายของค่ะ
ฝากธุรกิจหน่อย
ธุรกิจฝากร้านฝากขายค่ะ
<laughs> อายจังเลยมันขายไม่ได้ <laughs> ก็ฝากแบรนด์คุณฝ้ายคอสเมติกด้วยนะคะเป็นแบรนด์เล็กๆค่ะก็ใครอยากสั่งซื้อก็สามารถไปซื้อที่ TikTok ฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้าสองแปดเก้าได้ค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ